รักไปไหนแต่เธอได้หรอคือเธอมีเสน่ห์
อะไรวะ ยังไง
ได้กัน ฉันยอมใจ
อันนี้มั่วครับอันนี้มั่วครับไม่มีครับไม่มี
แต่ฉันไม่รู้จะทำอะไรใส่หน่อย
เพลงเนี้ยเอ้ย
เฮ้ยมีมีมีบอสมีมี
เดี๋ยวบอสต่อนะ เหลือห้าวิห้าสี่สาม
ใหม่จริงๆอ่ะ ที่จะ
สอง หนึ่ง
จะ ไม่
หมดเวลาครับผม ไม่ได้ครับเดี๋ยวบอสเลยยิงบอสได้เองตกรอบแล้วมาตินเงียบไป อ่ามา
อี
ยิงไกลเท่าไร
เพลงไหนก็ได้ใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนฉันเจ้าชู้ฉันยอมรับ แต่เลิกหมดแล้วตอนนี้ฉันพร้อมแค่เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็น เป็นคนพาฉันเข้านอน เข้านอนเลยครับ อ้วน
Nope.
นอนเหรอ
ใช่
เออ นี่นี่นี่
เหรอ
เอาไอ้เหี้ย
นี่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 
เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลืมจับเวลาไอ้สัส
แต่
จับเวลานะ เหลือสิบห้าวิ
ฉันมองเธอ แต่อย่างตรงนี้ไม่มีคำว่าใดจะยอมสงสัยในโทษใดรู้ทำไมถึงยังลองมอง
บ่นอะไรบ่นอะไร
ตอนนี้เราได้ใจเธอ ไอ้เดียวนี่นี่เพลงมันแรปจังวะ นะใช่
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วคำว่าแล้ว
แล้ว
เออ
แล้วอะไรต่อ แล้วเจอ อะไรวะ แล้วไงแล้วไงไม่เจอแล้ว แล้วไงแล้วไง โอ้โอ้โอ้
เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
เลยสิบวิพี่พี่บอกเลยสิบวิพี่บอกเลยสิบวิ
ถาม
เธอบอก
หมดเวลาแล้วพี่หมดเวลาแล้ว
ทำไมมันนึกไม่ออกวะ
หมดหมดเวลาแล้วพี่หมดเวลาแล้ว
ผมว่ามันน่าจะมีเยอะอยู่อะแต่นึกไม่ออก
กูกูว่าไม่ต้องร้องแล้วแหละกูจะตาย
หมดหมดเวลา
กูว่าเล่นอย่างอื่นดีกว่า
ไปโอโอเฉยเฉยอะไรบอสเพิ่งเริ่มไปเองเมื่อกี้
เดียน
เฮ้ยไม่เดี๋ยวกูเริ่มให้ทำเป็นไทม์ไลน์ให้น้องๆมันดูไงไอ้เหี้ย
อะ โอเค
เจอกันครั้งแรกตั้งแต่เอ๊ะอะไรวะ เจอเธอครั้งแรกตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนมตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนคน
เจอแต่
จับเวลาครับ
คนอะไร คน คน คนบ้าอะไรฉันน่ารักขนาดนี
เจ นี่ร้องแบบมันนี่
้ เมื่อเธอม
ร้องีไม่เพราะแต่ก็ร้องให้ฟังได้
เวทมนต์ให้ดลใจ ใจ
อ่าจับเวลาครับ ใจครับ ร้องขอร้อง
ช่วยช่วย เย็นก่อน
เฮ้ย
โอ้ย
โกงไอ้เหี้ยแม่งคลิกแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ทั่ว ใจกันก็สั่นไหว
โอ้ขี้โกงว่ะ
อุ่น ใจเสียงลงเธอติดดงเสียงคืนข้างฝนตก หิมะโปรยลงจากใจ ของฉัน ฉัน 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 ฉัน
พี่หวังฉันพี่พี่หวังฉัน
ฉัน
ฉันแพ้เธอหมดทุกอย่างแล้วไม่ต้องพยายามแล้ว เนี่ย ได้ยินไหมเนี่ย
เออต่อ
Nope.
มา
ได้ยินไหม
พี่หวังร้องต่อดี
มึงเอาคำไหน
แล้ว
มึงเอาคำไหน
แต่มาก็ตอบ อ้าว
มึงเอาคำไหน
ดูดิ
เร็วเร็วกำลัง
มึงเอาคำไหนเพื่อนมึงบอกกูเดี๋ยวกูจะได้ลองต่อ
ที่ใจ ต้องการ ฉันเคย อยากมีเพียงแต่ตา อยากให้ทั้งเวลาให้เป็นจังรักใจ ดังนั้น ความรักที่ใจดี
ยาวจังวะเหี้ย
ใจ
บอสยาวจัง
เวลา ฉันเออฉัน
อ่ะ
ฉัน
ฉัน
จับเวลา
ไม่ไหวแล้ว
ฝากกูจับเวลาเพื่อนจัดมากูขอเพลง
ตัว
โอเค
เพลง
ตัวโจ๊กตัวโจ๊ก
ขอ ขอ
หึ
ขอแค่สักทีโปรดให้ฉันรู้สึกดีโปรดให้ฉันรู้ว่ามีสิ่งที่ ยังเปลี่ยนตอนนี้ ว่าตัวฉันคือใคร
บอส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 บอกดูไลฟ์บอสดูไลฟ์
ใคร
เขาเลยเขาเลยมึงเอามึงเอาอะไร
บอสผมดูไลฟ์บอส บอสบอส
มึงเลือกมาเดี๋ยวกูรอต่อ
บอสขำกิ้งนะผมดูอยู่นะ
อะไรเหี้ย
ว่าว่าตัวฉันคือใคร
เว้ยเลย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย